พระอุ้มผู้หญิง วันหนึ่งพระอาจารย์เซนกับลูกศิษย์เดินไปด้วยกัน ถึงทางจะข้ามลำห้วย ที่ริมห้วยมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ เพราะข้ามลำห้วยไม่ได้ อาจารย์เข้าไปถึงก็เข้าไปอุ้มผู้หญิงคนนั้นเดินข้ามห้วยไป เมื่อถึงฝั่งก็วางผู้หญิงนั้นลง และอาจารย์กับศิษย์ก็เดินต่อไป ลูกศิษย์ที่เป็นเณรก็เดินตาม เดินไปคิดถึงการที่อาจารย์อุ้มผู้หญิงข้ามห้วย คิดอยู่นั่นอดใจไว้ไม่ได้ จนต้องถามอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ครับ เมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์ไปอุ้มผู้หญิงเดินข้ามห้วย ท่านอาจารย์ไม่ผิดหรือครับ อาจารย์ตอบว่า ฉันอุ้มผู้หญิงคนนั้นเพื่อช่วยให้ข้ามห้วยได้ ถึงฝั่งฉันก็วางเธอลงอยู่ตรงนั้น ให้เดินไปเอง ความคิดของฉันก็จบอยู่ตรงนั้น เธอนี่เก็บมาคิดอยู่อีก ใช้ไม่ได้ ยังไปยึดติดในเรื่องเก่า ไอ้เรื่องเก่ามันจบลงไปแล้ว ดีก็ดี เสียก็เสีย มันแก้ไม่ได้ มันต้องวางไว้ตรงนั้น ฉะนั้น เรื่องบางเรื่อง สิ่งบางอย่างท่านต้องรู้จักปล่อยวางบ้าง เขาเรียกทำงานต้องจริงจัง แต่ต้องรู้จักปล่อยวางบางเรื่อง เช่น ตัวอย่างนี้ อาจารย์อุ้มผู้หญิงข้ามน้ำ ลูกศิษย์สงสัยว่า อุ้มผู้หญิงศีลไม่ขาดหรือ อาจารย์บอกว่า ท่านเลิกคิดตั้งแต่วางผู้หญิงนั้นแล้ว จงจับผิดตัวเอง อย่าเที่ยวจับผิดคนอื่น ชีวิตท่านก็จะมีความสุข